ดีนะคะคุณลูกค้า เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะเป็นผ้าชีฟองก็มีนะคะผ้าซาตินก็มาค่ะนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่แม่ค้าใส่เนี่ยเป็นตัวที่คุณลูกค้าตามมาก เอ๊ะทำไมถึงคือรอบที่แล้วอะทำใส่มา มีแต่คนตามค่ะเพราะว่าไม่มีสินค้าแล้วเหรอหมดแล้วเหรอนะคะรอบนี้มาแล้วค่ะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะคุณลูกค้านี่เลยค่ะ ตัวนี้แม่ค้าอยากจะแจ้งว่าเขาเอารอบอก นะคะ สี่สิบแปดนิ้วแล้วก็มาย่นคือมาเย็บสม็อกด้านหลังอะค่ะเหมือนที่แม่ค้าใส่ตัวนี้นะคะมาเย็บสม็อกด้านหลัง นะคะมันก็เลยดูทำให้เราดูเพรียวลงเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตัวนี้แม่ค้าอยากให้คุณลูกค้าใส่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะสี่สิบสี่ไม่เกินสี่สิบหก รอบอกนะคะให้เต็มที่ที่สุดนะคะไม่เกินสี่สิบหกนิ้วนะคะถ้าเกินแม่ค้ากลัวใส่แล้วมันจะตึงมากเพราะว่าผ้าชีฟองอย่างที่เราทราบกันมันไม่ยืดนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มกันนะคะคุณลูกค้า แนะนำผ้าชีฟองค่ะแต่ขายซาตินโอเคไหมเด็ดมากเลยแม่ค้าตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นผ้าซาตินค่ะผ้าซาตินเนื้อดีเนื้อหนานะคะเอ่อเขาแจ้งแม่ค้ามาว่าตัวนี้รอบอกสี่สิบสี่นิ้วเดี๋ยวขอแม่ค้าวัดกันผิดพลาดนะคะ ว่ามันได้สี่สิบสี่ไหมรอสักครู่นะคะคุณลูกค้าค่ะ เอ่อ ถ้ายืดผ้านะคะมันได้สี่สิบสี่แต่ถ้าไม่ยืดมันได้แค่สี่สิบสองเพราะฉะนั้นแม่ค้าขอแค่สี่สิบสองไม่แจ้งสี่สิบสี่นะคะ ผ้าซาตินตัวนี้แม่ค้าขอแจ้งแค่สี่สิบสองนิ้วตัวนี้รหัสสินค้าคือ เอ เก้าหก นะคะ เอ เก้าหก ค่ะเป็นผ้าซาตินเนื้อดีนะคะแม่ค้าแจ้งแค่สี่สิบสองนิ้วนะคุณลูกค้าค่ะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนี่ค่ะ คลิปเก๋โดยที่ด้านหลังเขาเย็บไขว้นะคะส่วนด้านหน้าก็ดูเป็นทรงเชิ้ตเรียบๆหน้าสั้นหลังยาวนะคะรอบอกสี่สิบสองนิ้วนะคะราคาเดียวค่ะคุณลูกค้าค่ะสองร้อยบาท เอ เก้าหก นะคะผ้าซาตินเนื้อดี นะ สีแรกคือสีชมพู นะคะแม่ค้าขอเรียกเป็นสีชมพูละกันสีที่สองนะคะเป็นสีครีมค่ะคุณลูกค้าค่ะ สีที่สามนะคะเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ สีที่สามนะคะส่วนสีที่สี่ค่ะมันเป็นสีโอวันติน มีด้วยกันทั้งหมดสี่สี สี่สีนะคะคุณลูกค้ารหัสสินค้าตัวนี้คือ เอ เก้า หก เอ เก้า หก รอบอกสี่สิบสองนิ้วราคาเดียวนะคะสองร้อยบาทค่ะเรามาดูแบบนี้กันนะคะแบบที่แม่ค้าใส่นะคะอย่างที่เกริ่นไปแล้วตอนแรกเป็นตัวที่ขายดีมากนะคะแล้วคุณลูกค้าก็ตาม นะแต่รอบนี้มาเขาทำเป็นผ้าอีกลายหนึ่งค่ะคุณลูกค้าขา เป็นผ้าอีกลายหนึ่งแล้วนะคะคุณลูกค้ารุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่สี นะคะสีดำดำนะคะดำแล้วก็ลายดอกเป็นสีน้ำตาลทองนะคะสีที่สองค่ะเป็นสีกรมค่ะคุณลูกค้าสีที่สามนะคะเป็นสีครีมค่ะและสีที่สี่เป็นสีเหลืองมีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าค่ะรุ่นนี้สี่สีเลยค่ะจัดกันไปเลยนะคะ สี่สีเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะจัดกันไปได้เลยคุณลูกค้าชอบรุ่นไหนสีไหน capture สอบถามแม่ค้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าสี่สีเลยนะคะโอเค ไปนะคะตัวนี้รหัสสินค้า นะคะอยู่ที่ เอ เก้า แปด นะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้รหัสสินค้า เอ เก้า แปด เป็นทรงคอวีค่ะ นะคะรอบอกตัวนี้นะคะอยู่ที่สี่สิบหกนิ้ว นะคะใส่ออกมาแล้วประมาณแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ข้างหลังจะผูกโบมันผูกมากหรือผูกน้อยดึงมากดึงน้อยอยู่ที่อยู่ที่เราเลยนะคะคุณลูกค้ามันจะทำให้ดึงมากเราก็สำหรับคนตัวเล็กใช่ไหมคะก็ดึงเยอะหน่อยมันก็จะทำให้ดูเพรียวขึ้นถ้าคนตัวใหญ่ก็ดึงขยับออกมาก็ประมาณอย่างนี้ค่ะนี่เลย นะคะเป็นวีหน้าวีหลังนะคะคุณลูกค้าขามีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะสีที่แม่ค้าใส่คือสีเขียวนะคะรหัสสินค้าตัวนี้อย่างที่แจ้งนะคะคือ เอ เก้าสิบแปด สีที่แม่ค้าใส่คือสีเขียวสีที่สองนะคะเป็นสีครีมค่ะ สีที่สามนะคะคุณลูกค้าเป็นสีชมพูค่ะรหัสสินค้า เอ เก้า แปด นะคะสีชมพูค่ะส่วนสีสุดท้ายนะคะแม่ค้าขออนุญาตเรียกเป็นสีขาวแล้วกัน นะคะเป็นสีขาวมีด้วยกันนะคะทั้งหมดสี่สีเป็นผ้าชีฟอง นะคะสีเขียวสีขาวสีชมพูและสีครีมนะคะคุณลูกค้าชอบรุ่นไหนชอบแบบไหน capture สอบถามได้เลยนะคะรหัสสินค้า A ไกเป็น เอ เก้า เก้า นะคะเป็นทรงเดียวกับที่แม่ค้าใส่ นะคะเป็นทรงเดียวกันแต่สีนะคะจะเป็นสีขาวค่ะ เอ เก้า เก้า นะคะจะเป็นสีขาวกับสีเขียวมีสองสีค่ะคุณลูกค้าเป็นทรงเดียวกันแต่คนละลายผ้า นี่นะคะเป็นทรงนี้นะคะคุณลูกค้า วีหน้าวีหลังค่ะนะวีหน้าวีหลังนี่ ถ้าผูกเชือกมันก็จะดูเพรียวขึ้นนะคะ เอ เก้าเก้า มีสองสีคุณลูกค้าชอบสีไหนชอบลายผ้าตัวไหน capture สอบถามแอดมินได้เลยนะคะราคาเดียวค่ะคุณลูกค้าขาสองร้อยบาทนะคะราคาเดียวไปเลยค่ะสินค้าเอ
รหัสสองร้อย
หนึ่งศูนย์ศูนย์ รุ่นนี้นะคะคุณลูกค้ารหัสสินค้า เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะตัวนี้รอบอกนะคะอยู่ที่สี่สิบหกนิ้วมีด้วยกันทั้งหมดสองสี นะคะคุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมดสองสีเป็นสีโอรสนะคะทรงแขนสั้นนะคะระบายเป็นแขนกระดิ่งแขนสั้น นะคะเป็นทรงคอ เอ่อคอกล้วยผูกโบระบายช่วงหน้านะคะมีด้วยกันสองสีนะเป็นสีฟ้าและสีโอรสค่ะคุณลูกค้าขาสีฟ้าและสีโอรสมีด้วยกันทั้งหมดสองสีราคาเดียวค่ะคุณลูกค้าขาราคาเดียวคือสองร้อยบาทนะคะรอบอกสี่สิบหกนิ้ว รอบอกนะคะสี่สิบหกนิ้วนะคะสองสีค่ะ กันพลาด วัดก่อนเดี๋ยวพลาดจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคุณลูกค้าค่ะแม่ค้าขอวัดแป๊บหนึ่งกันผิดพลาดนะคะกันผิดพลาดจ้ะ สี่สิบแปดนิ้วค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะสี่สิบแปดนิ้วมีสองสี นะคะรหัสสินค้า เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะมีสองสีค่ะรหัสสินค้า เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ราคาสองร้อยบาทเป็นแขนกระดิ่งนะคะมีสีฟ้าและสีอิฐอาสีชมพูโอรส มาค่ะคุณลูกค้าค่ะแบบนี้นะคะรหัสสินค้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง มีด้วยกันทั้งหมดนะคะสามสี detail ของเขาเป็นทรงคอวี นะคะระบายตรงช่วงหน้าอกส่วนแขนนะคะเขาก็จะเป็นระบายเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าระบายสามชั้นนะคะช่วงแขนตัวนี้ไหมคะอยากแจ้งว่านะคะให้คุณลูกค้าน่ะนะคะใส่ได้ไม่เกินนะคะสี่สิบหกนิ้ว ไม่เกินนะคะตัวนี้นะตัวนี้ขอแค่สี่สิบหกนิ้วค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นผูกเชือกแล้วก็จะเป็นสม็อกอยู่ด้านหลังนะคะสี่สิบสี่ถึงสี่สิบหกขอแค่นั้นเลยนะคะคุณลูกค้าอย่ามากกว่านั้นมีสองสีเออมีด้วยกันสามสีนะคะสีที่แม่ค้าใส่เป็นสีกรมนะคะสีที่สองเป็นสีครีมค่ะ ครีมดอกเหลืองแล้วก็ฟ้าดอกชมพู มีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะส่วนตัวแม่ค้าใส่เป็นสีน้ำเงิน สีกรม นะคะสามสีค่ะราคาเดียวค่ะคุณลูกค้าขาราคาเดียวเลยนะคะสองร้อยบาทค่ะ ราคาเดียวนะคะคุณลูกค้าสองร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าชอบรุ่นไหนชอบแบบไหน capture สอบถามแม่ค้ามาได้เลยนะคะความยาวอยู่ประมาณนะคะยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะคุมสะโพกค่ะคุณลูกค้าความยาวคุมสะโพกนะคะด้านหลังเป็นสม็อกนะ รหัสสินค้าตัวนี้คือ เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะคุณลูกค้าค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่ง
แบบสุดท้ายไปดู
เราไปนะคะในคลิปนี้นะคะเป็นลายดอทเหมือนกับแบบที่สองค่ะคุณลูกค้าทรงเดียวกันแต่ว่าตัวนี้ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าลายดอท นะคะเป็นผ้าลายดอทค่ะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะแขนจะเป็นสม็อก ตัวนี้อย่างที่แม่ค้าแจ้งนะคะว่ารอบอกแม่ค้าขอไม่เกินสี่สิบหกนิ้ว ไม่เกินนะคะขอไม่เกินสี่สิบหกนิ้วค่ะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะรหัสสินค้าตัวนี้คือ เอ หนึ่งศูนย์สอง รหัสสินค้าตัวนี้คือ เอ หนึ่งศูนย์สอง นะคะนี่เลยค่ะสีแรกคือสีขาวนะคะสีที่สองนะคะคุณลูกค้าคือสีดำค่ะและสีที่สามสีสุดท้ายคือสีแดงมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสามสีค่ะราคาเดียวเลยนะคะคุณลูกค้าสองร้อยบาททุกรุ่นค่ะราคาเดียวสองร้อยบาททุกรุ่นนะคะ โอเคผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้ทั้งคลิปเป็นผ้าชีฟอง
นะคะ
ราคาอยู่ที่สองร้อยบาททุกรุ่นนะคะช่องทางการติดต่อนะคะคุณลูกค้า ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด ห้า สอง สอง แปด เบอร์แรกนะคะเบอร์ที่สองค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก มีด้วยกันทั้งหมดสองเบอร์นะคะ ไลน์ แอดกลมๆข้างหน้า enjoy shop dot by joy หน้าเพจนะคะ enjoy shop by joy ค่ะหน้า ไอ จี ก็ enjoy shop dot by joy และก็ช่องทาง YouTube ค่ะอย่าลืมนะคะคุณลูกค้าค่ะกด subscribe ไว้สับตะไคร้เอาไว้นะคะคุณลูกค้าเวลาที่ทางร้านลงคลิปคุณลูกค้าจะได้เห็นค่ะจะได้รู้ว่าอ๋อคลิปมาแล้วคลิปนี้คุณลูกค้าชอบแบบไหนสนใจรุ่นไหนนะคะแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะคุณลูกค้าค่ะเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปแม่ค้าจะนำอะไรมาเสนอคุณลูกค้า ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ